หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว พบคุณยาย คำบอกเล่าของคุณชัยบูรณ์ที่ว่าคุณยายเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงเรื่องนรกสวรรค์ และท่านยินดีจะสอนให้ ทำให้อาตมาดีใจจนสุดประมาณ แต่การไปพบบุคคลที่อาตมาเสาะแสวงหามานานนั้น ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะคุณชัยบูรณ์บอกว่า ท่านผู้นี้เป็นแม่ชีสูงอายุ ลูกศิษย์เรียกคุณแม่บ้าง คุณยายอาจารย์บ้าง ท่านเป็นคนรักสงบ ไม่ชอบคนเอะอะมะเทิง แล้วลูกศิษย์ของท่าน ก็เป็นหนุ่มสาวชาวมหาวิทยาลัยเหมือนกับเรา หรือไม่ก็เป็นคนเรียบร้อยกันทั้งนั้น ถ้าวางมาดลูกทุ่งโคบานเข้าไป เดี๋ยวท่านเกิดรำคาญขึ้นมา ก็จะไม่ยอมรับเป็นลูกศิษย์ แล้วยังเสียชื่อมหาวิทยาลัยอีกด้วย เนื่องจากคุณชัยบูรณ์เป็นรุ่นน้อง จึงไม่กล้าชี้ข้อบกพร่องของอาตมาตรงๆ เพียงแต่บอกอ้อมๆว่า จะต้องทำตัวอย่างไรบ้าง และรั้งตัวอาตมาไว้อบรมมารยาทก่อนเกือบสามเดือน ในขณะเดียวกัน คุณชัยบูรณ์ได้สอนวิธีนั่งสมาธิ เพื่อให้เข้าถึงวิชาธรรมกายเบื้องต้นให้บ้าง แต่เนื่องจากอาตมาเคยฝึกสมาธิมาหลายสำนัก แบบยุบหนอพองหนอก็ฝึกมาแล้ว แบบอานาปานสติ หรือแบบกำหนดลมหายใจ ก็ทำมาจนคุ้น พอมาเจอการปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ซึ่งท่านบอกให้กำหนดดวงแก้วง่ายๆ สบายๆ กลับทำไม่ได้ คอยเผลอกลั้นลมหายใจทุกที บางทีก็เอาวิธีนี้ไปปนกับวิธีนั้นให้ยุ่งไปหมด โดยไม่รู้ตัว ความอยากพบคุณยายอาจารย์มาก อาตมาจึงยอมทำตามคำแนะนำของคุณชัยบูรณ์ทุกอย่าง แต่ความควรไม่ควรแค่ไหนนั้น สอนกันยากจริงๆ นึกถึงสภาพตัวเองในวันที่เข้าไปพบคุณยาย ที่บ้านธรรมประสิทธิ์ ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดปากน้ำภาษีเจริญขึ้นมาคราวใด ให้นึกอายไม่หาย วันนั้นจำได้ ใส่เสื้อสีแดงลายสก๊อตตัวโปรด สวมกางเกงยีนดำ ซึ่งใส่ซ้ำมาหลายครั้งจนถอดตั้งได้ กลิ่นขี้วัวคลุ้งเข้าไปทีเดียว เมื่อเห็นคุณยายครั้งแรก คุณยายคือแม่ชีวัยเกือบหกสิบปี รูปร่างผอมบาง ผิวคล้ำ แต่ใบหน้าผุดผ่องเป็นนวลตอง เขาหน้าที่แสนจะธรรมดาของท่าน ทำให้อาตมาผู้โง่เขลา ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ที่อาสาพามาเสียสิ้น จึงถามโพล่งขึ้นว่า ยาย คุณชัยบูรณ์เขาว่ายายพาไปดูนรกสวรรค์ได้จริงไหม จริง ยายเคยไปช่วยพ่อขึ้นจากนรกมาแล้ว เจอคำตอบตรงเผงไม่อ้ำอึ้งแบบนี้เข้า อาตมาก็บอกกับตัวเองทันทีว่า เจอคนจริงที่ตามหามานานแสนนานแล้ว ความศรัทธาเกิดขึ้นอย่างท่วมท้น แต่ยังไม่วายถามต่อ แล้วอย่างผมนี่ไปดูได้ไหม คราวนี้คุณยายตอบยาว แถมให้กำลังใจเสร็จสรรพ ได้สิ คุณน่ะมีบุญมากอยู่แล้ว ถึงได้มาถึงที่นี่ไงล่ะ อย่างนี้ฝึกไม่นานหรอก ได้ยินอย่างนี้ ใจก็พองโตด้วยความยินดี เพราะแสดงว่าคุณยายรับจะฝึกให้แล้ว วันนั้นเลยขอประเดิมนั่งสมาธิรวดเดียวสามชั่วโมง ใจมันอยากให้คุณยายรู้ด้วยว่า เราก็เอาจริงเหมือนกัน พอคุณยายลงนำนั่งสมาธิ บุคลิกผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาก็เปลี่ยนไปทันที ท่านั่งตัวตรงของท่านสง่างาม มั่นคงเฉียบขาด เหมือนทวนของขุนพลที่ปักผงาดอยู่บนรถรบ ความศรัทธาของอาตมาที่มีต่อท่านยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา จิตใจของอาตมาก็ผูกพันอยู่กับคุณยายอาจารย์ ยอมมอบกายถวายชีวิตให้ท่าน อบรมบ่มนิสัย โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ราวกับเคยอยู่ในปกครองของท่านมาหลายภพหลายชาติ ตามที่ได้เล่ามาแต่ต้นว่า กิริยาวาจาของอาตมาที่คิดว่านุ่มที่สุดในชีวิตแล้ว ก็ยังขวางหูขวางตาศิษย์รุ่นพี่เข้าหลายคน การซักไซ้ไล่เรียงเรื่องนรกสวรรค์ เรื่องนิพพาน ซึ่งข้องใจมานาน ไม่ค่อยจบง่ายๆ แต่คุณยายก็ตอบให้เข้าใจได้เป็นฉากๆ ราวกับจำลองเอาสิ่งเหล่านั้นมาวางไว้ให้ดูต่อหน้า ศิษย์รุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น มาเล่าให้ฟัง หลังจากเวลาผ่านไปแล้ว สามถึงสี่ ปีว่า วันนั้นพี่บอกยายว่า อีตาคนนี้รุ่มรุ่มร่ำร่ำสกปรก พูดก็เสียงดังเอะอะ ยายอย่าไปรับเป็นศิษย์เลย ไล่ไปเถอะ แต่ยายก็ยังรับไว้ ได้ยินศิษย์รุ่นพี่เขาเล่าแล้ว นึกตื้นตันในความเมตตากรุณาของคุณยายอาจารย์ขึ้นมาอย่างท่วมท้น คุณยายคงต้องใช้ความอดทนกับเรามากเหลือเกิน